<laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ผู้เฒ่ามักม่วน <laughs> เราสิพากันไปตกปลาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ทะเลสาบอิลลาวาร่า ถ่ายย้อนแสง บริเวณอันฝั่งนี้ไม่ค่อยมาถ่ายนะคะ แบบฝั่งนี้ไม่ค่อยมาถ่ายวิดีโอ นี่เลยลานหญ้ากว้างๆ นี่ จะเป็นที่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาเยอะมาก ฝั่งนี้ทางนี้ก็จะเป็นจุดที่จอดรถแล้วก็ <clears throat> คาราแวนคาร์สำหรับรถที่เขามาพักค้างคืน โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกบ่ลื่นไหลกับอดสาฟังเอาเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาเบิ่งมาฟัง ฝั่งโน้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่น เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นที่แบบนี้เขาก็จะมีเตาย่างบาร์บีคิวฟรีเนาะค่ะ แล้วก็มีอันโต๊ะให้นั่งกิน อยากปูสาดนั่งกินกะแล้วแต่สะดวกสินะคะ แต่ว่าสังเกตดูนะคะ ถังขยะที่นี่ไม่มีถัง ที่นี่จะไม่มี แทบมองไม่เห็น ไม่มีขยะนะคะ อันขาวๆ อยู่นั่นน่ะ นกนางนวล พี่น้องจ๋า ทะเลสาบอิลลาวาร่าอยู่ห่างจากซิดนีย์แค่ 100 กิโล นั่งรถไฟมาก็สะดวก ขับรถมาเองก็สะดวก แต่ว่าส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาจากซิดนีย์ก็จะขับรถมาเอง เขาก็จะแวะเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ มีที่เที่ยวเยอะ สวยๆ เยอะ Pardon? อ๋อ พ่อใหญ่เราว่าจะเห็นบ่เนี่ย ปูว่าสั่น ปูสีน้ำเงินสวยสวยนะคะ อ๋อ
Yeah, there's one there.
นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว
Oh, they're all hidden.
พี่น้องคะ ถ้าเขาเยอะๆ นี่ อย่างงามเลยนะคะ อย่างงามมากเลยนะคะ ปูชนิดนี้นะคะ ถ้าเยอะๆ เขาจะแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ภาพสวยเลย พี่น้องคะ เขาคือปูนะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ ที่เขาขุดรูอยู่นะคะ อันนี้เขาโชคดีนะคะ ปูตัวนี้เธอโชคดีมากนะ ที่ช่วงนี้ไม่มี ไม่มีอันนก นกนางนวล นกสารพัดนกนะคะ อู้ ถ้ามีนกมาช่วงเวลานี้นะ ปูเรียบร้อยค่ะ ตอนมาใหม่ๆ Lunee ชอบมาเดินดูปู ปูชนิดนี้แหละ ปูสีน้ำเงินเนี่ย พอเขาเยอะๆ แล้วก็อุ้ยงาม แต่ว่าแฟนบอกว่านกเขามากินแล้วปูมันโตไม่ทัน อุ้ย อันนี้ก็หอยด้วยค่ะ หอยนะคะ นี่หอย พอน้ำลดก็จะกุ้งหอยปูปลา ช่วงนี้น้ำลด แต่ถ้าน้ำใน อันนี้คือปากน้ำค่ะ Lunee จะชอบพูดถึงบ่อยๆ นู่นค่ะ มองไป ตรงนั้นที่อยู่ข้างบนนี้คนมาตกปลาบริเวณนี้น่าจะ วันนี้ก็เอาอุปกรณ์มานะคะ แต่ว่าทำไมที่รักเพิ่นบ่เอาอุปกรณ์ลงมา นี่ เวลาน้ำในมหาสมุทรขึ้นก็จะไหลมาทางนี้ ก็จะไปลงที่ทะเลสาบอิลลาวาร่า มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล 4 นาทีกว่าแล้ว คลิปนี้ขอลงก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ทะเลสาบอิลลาวาร่าในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ